ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปนี้ มันคือรากของสมุนไพรไทย ที่มีชื่อว่า ต้อยติ่งไทย ซึ่งต้อยติ่งไทยเนี่ย รากของเขาจะมีสรรพคุณเกี่ยวกับขับปัสสาวะนะคะ ต้มดื่มเพื่อขับสารพิษในร่างกาย จะนิยมนำไปใช้เกี่ยวกับผู้ป่วยที่เป็นโรคไต เข้าไปศึกษาสรรพคุณของรากต้อยติ่ง เพิ่มเติมได้ใน Google YouTube นะเพื่อนๆ ดอกสีม่วงสวยมาก เวลาออกดอกนี่นะคะ จะติดดอกพร้อมกันบานสะพรั่ง จัดดอกเข้ามาใส่แจกันก็สวยงาม ดอกทานได้นะ นำมาตากแห้ง ชงชา รากนี่จำหน่ายสดนะ กิโลกรัมหนึ่ง จัดส่งแบบเก็บเงินปลายทาง สรรพคุณมันจะได้ตั้งแต่รากใบนะคะ ไปจนกระทั่งถึงอดอกทุกส่วนอะเพิ่มเติม Google YouTube เลย ใครที่สนใจอยากจะได้ ศูนย์แปดเจ็ด นะ หกศูนย์หก เก้าเก้าห้าห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์เก้า อังสรา ศูนย์เก้า ค่ะเพื่อนๆ กับสมุนไพรต้อยติ่งรับจัดหาตามสั่ง รากกิ่งปักชำ มีกิ่งปักชำนะคะ ราก สองตัวเมล็ดพันธุ์ ทักกันเข้ามาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ